สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันได้แวะมาที่สวนยางของวันนะคะ เขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ช่วงนี้ฝนได้ตกลงมาค่อนข้างเยอะนะคะ ที่เขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ แต่ว่าจะเข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ วันนี้วันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้ยางก็ยังมีน้ำหยดอยู่ แต่ว่าหยอดน้ำกรดเสร็จแล้วนะคะ วันนี้วันได้ช่วยพี่เขามาแกะยางนะคะ เพราะว่าว่างๆก็จะมาช่วยแกะ จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ วันนี้ก็ได้แวะมาดูสวนยาง ว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่ายางช่วงฤดูหนาว ยางก็ค่อนข้างออกเยอะพอสมควรนะคะ บางต้นก็จะได้ประมาณ สองถึงสาม ถ้วย น้ำยางที่เขตอำเภอขุนหาญ เป็นขี้ยางก็จะเป็นลักษณะสีขาวขุ่นนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่ว่ายางปีนี้ ไม่ค่อยออกเท่ากับปีก่อนๆนะคะ เพราะว่าฝนได้ทิ้งช่วงไปค่อนข้างนาน ทำให้ยางที่เขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษได้รับผลกระทบค่อนข้างมาก ยางปีนี้ราคาค่อนข้างตกต่ำนะคะ กิโลกรัมละ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม บาท เพราะว่าสมัยก่อนกิโลกรัมละประมาณ ร้อยบาทขึ้นไป แปดสิบ หกสิบกว่าบาทนะคะ สองถึงห้าปีผ่านมายางราคาอยู่กิโลกรัมละประมาณไม่ถึง ยี่สิบ บาท แต่ปีนี้ยางได้ขึ้นมาประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม บาท ก็ถือว่ามีราคาค่อนข้างดี แต่ว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ มันก็จะพามาชมต้นใหญ่ๆ ก็จะได้ประมาณ สาม ถึง สี่ถ้วยนะคะ แล้วก็จะแกะขี้ยางนะคะ ไปจำหน่ายเพื่อที่จะนำปัจจัยมาใช้จ่ายในครัวเรือน เพราะว่ายางส่วนมากก็จะแกะจำหน่ายอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เสียงที่ดังด้านโน้นนะคะก็จะเป็นการตัดต้นยางทิ้งเพื่อที่จะปลูกทุเรียนภูเขาไฟ ในเขตอำเภอขุนหาญถือว่า เป็นถิ่นทุเรียนภูเขาไฟและเป็นเมือง ผลไม้ หมายความว่า สามารถที่จะปลูกผลไม้ได้หลายอย่าง ในดินภูเขาไฟแบบนี้ สวนยางที่เขต อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ก็จะมีการ กระจัดวัชพืชนะคะ ตาม ร่องยางนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีวัชพืชขึ้นสูง ก็จะมีวัชพืชเล็กๆขึ้นมา วันก็จะพาท่านนะคะมาชม ต้นยาง ที่ปลูกไว้ เกือบยี่สิบปีแล้วนะคะ บางท่านก็โค่นไป ได้ราคาเหมือนกันนะคะที่นี่ก็จะ ได้ราคาต้นยางค่อนข้างดีบางท่านต้นใหญ่หน่อยก็จะตก ไร่ละประมาณห้าหมื่น บางท่านต้นที่เล็กหน่อย ก็จะได้ประมาณ สามหมื่นห้า สี่หมื่น เพราะว่าช่วงนี้ตลาดต้องการต้นยางค่อนข้างเยอะมาก ที่เขตอำเภอขุนหาญส่วนมากก็จะ โค่นยางเพื่อที่จะ ปลูกทุเรียนภูเขาไฟกันนะคะเพราะว่า ทุเรียนภูเขาไฟที่ จังหวัดศรีสะเกษโดยเฉพาะ อำเภอขุนหาญถือว่าเป็น ถิ่นทุเรียนที่ มีคุณภาพ และปลูกได้ค่อนข้างเยอะที่สุด ในจังหวัดศรีสะเกษ เพราะว่าเกษตรกรช่วงนี้ก็ได้ โค่นต้นยาง ค่อนข้างเยอะมากนะคะปีนี้เพื่อที่จะ ลงปลูกทุเรียนภูเขาไฟ ญาติญาติก็จะปลูกทุเรียนภูเขาไฟกัน ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ นี่ก็จะพามาชม ไร่ ไร่ยางนะคะ ของวันและ ของน้องชายนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นทุเรียนของ น้องชาย เป็นไร่ติดกันนะคะก็จะมาดูว่า เขาจะปลูกทุเรียนนะคะ อีกไม่นานต้นยางก็จะ โค่น เพื่อที่จะลงทุเรียนภูเขาไฟ เพราะว่าการปลูกทุเรียนภูเขาไฟค่อนข้างลงทุน เยอะมากนะคะ บางท่านก็ใช้ ปัจจัยนะคะ ใช้เงินในการทำ ทุเรียนภูเขาไฟ เยอะมาก ก็ต้องโค่นยางขาย ต้นยางนะคะ ตอนนี้ ยางก็ออกเยอะมาก ก็ยังไม่รีบโค่นนะคะ เพราะว่าจะแกะขี้ยางไปขายกันก่อน ก็จะเป็นดินสีแดงเข้ม ในสวนยาง อีกไม่นานแถวนี้ก็จะ โค่นยางเพื่อที่จะปลูก ทุเรียนภูเขาไฟกันเป็นส่วนมากนะคะ บางท่านที่มีกำลังทรัพย์และ มี คนในครอบครัวช่วยกัน ทำ สวนทุเรียนภูเขาไฟ เพราะว่าการปลูกทุเรียน ภูเขาไฟค่อนข้างที่จะยากนิดนึง เพราะว่า ต้องดูแลใส่ใจให้ปุ๋ยให้น้ำ และที่สำคัญก็คือ ต้องมาดูทุเรียนทุกวันนะคะ ทำให้ เกษตรกรที่นี้ค่อนข้างจะมีความขยันหมั่นเพียร โดยเฉพาะ เขตจังหวัดศรีสะเกษ ถือว่าเป็น ถิ่นอีสานที่ มีความเจริญรุดหน้าไปค่อนข้างมาก เมื่อเทียบกับสมัยก่อน เพราะว่าเราสามารถที่จะปลูก เงาะทุเรียนภูเขาไฟลองกอง สตอ และกล้วย ผลไม้ต่างๆนะคะ ของภาคเหนือภาคตะวันออก สามารถที่จะ นำมาปลูก ในเขต อำเภอขุนหาญ อำเภอกันทรลักษ์ อำเภอศรีรัตนะ โดยเฉพาะสามอำเภอนะคะ จะเป็นถิ่นทุเรียนภูเขาไฟ ที่ผ่านมาตรฐาน ของ จังหวัดศรีสะเกษ สามารถที่จะ นำไปจำหน่ายได้ ทั่วประเทศและทั่วโลกได้นะคะ วันก็พาท่านมาชม สวนยาง ดินภูเขาไฟ โดยเฉพาะที่เขตอำเภอขุนหาญก็ยังถือว่า เป็นถิ่น ที่ยังมีความ อุดมสมบูรณ์ ไม่ถึงกับแห้งแล้งและ ลำบากยากจนเมื่อเทียบกับ สามสิบถึงห้าสิบ ปีที่แล้ว ความเจริญได้เข้ามา อยู่ที่เขต จังหวัดศรีสะเกษ เพราะว่าถิ่นอีสานบ้านเรานะคะ คนอีสานก็จะมีความขยันหมั่นเพียรและ ตื่นรู้กัน ส่วนมาก โดยเฉพาะ เขตจังหวัดศรีสะเกษ ผู้คนก็จะมีความอดทนค่อนข้างสูงมาก มีความขยัน ในการประกอบสัมมาอาชีพ ตอนนี้น้ำยางก็ยัง หยดอยู่นะคะ ยังไม่หมด เราก็ยังไม่สามารถที่จะแกะ ยางออกจาก ถ้วยได้ บางต้นก็หยดเสร็จหมดแล้ว ค่ะ อีกไม่นานก็จะแกะ ขี้ยางนะคะ ไปจำหน่ายเพื่อที่จะ ได้ปัจจัยมาใช้ ในครัวเรือน ต้นยางของวันก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของ บริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้นะคะ จะเป็นพวก ปุ๋ยควิกแม็ก ผสมกับพวกปุ๋ยยูเรียนะคะ โดยที่ฉีดไปตาม ร่องและใกล้โคนต้นนะคะ เพื่อให้ ต้นยาง ได้เจริญเติบโตและ รากดูดปุ๋ยนำไป สังเคราะห์แสงและ ให้น้ำยางออก เยอะๆแบบนี้นะคะ ค่ะวันนี้วันขอบคุณมากนะคะ ไว้โอกาสหน้าวันจะได้พาท่านนะคะ มาชม สวนยางเงาะทุเรียนภูเขาไฟที่เขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ